ของโลกเราเป็นยังไงที่นี่เป็นยังไงดูแผนที่
อ่า
ผมถนัด
ครับ
สองผมก็อ่านประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไป
ครับ
ที่คั้นเข้ามารู้เรื่องราวอยู่ตรงจุดนี้ก็เข้ามาสู่พระสมเด็จได้ไง
อ่า
คือพระสมเด็จออกมาเนี่ยมันเป็นคงเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเล่าก่อนนะแต่เด็กๆผมเห็นอยู่ที่บ้านที่มหาชัย
ครับ
ผมก็ปีนไปเก็บเอาพระที่อยู่ในลังเนี่ย
ครับ
ของปู่ทวดเนี่ย
ครับ
เอามา
ครับสมเด็จ
เอามาดู พระมีทุกแบบ
ครับ
รวมทั้งสมเด็จ
ครับ
นะฮะก็มีหมดก็มาดูเพราะพระบางองค์เลยเนี่ย มันก็เราไม่รู้จักรู้จักเราก็ศึกษาเราเริ่มมาศึกษาคือครั้งแรกๆเนี่ยที่ที่ตอนเด็กๆเห็นประมาณสักหกเจ็ดขวบในตอนนั้นนะก็จะเป็นพวกพระโคนสมอ
ครับ
เพราะเขาชอบเป็นพระดินพระกุ
ครับ
ใช่ไหมแล้วต่อมาเราก็เห็นเป็นพระรอด
ครับ
แล้วก็เห็นหลวงพ่อ วัดบางลำโพ
ครับ
นะ
หลวงพ่อปาน
อ่าหลวงพ่อปาน
ครับ
แล้วเราก็มองมาพระสมเด็จเพราะว่าเกี่ยวกับทางสมเด็จเลยเนี่ยเนื่องจากว่าตอนอายุสักสิบกว่าขวบผมก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหน้าที่วัดระฆัง
ครับ
บ้านผมอยู่ตรงกับวัดระฆังเลย
ครับ
จากวัดระฆังเดินออกมาปั๊บมันจะมีถนนอรุณอมรินทร์
ครับ
ได้บ้านที่อยู่เก่าๆอยู่เนี่ยติดตรงเนี้ยหน้าวัดระฆังคือบ้านที่ผมอยู่
ครับ
ถัดเลยไปมันจะมีคลองจากคลองมาปั๊บก็คือโรงหล่อที่ไปหล่อหลวงพ่อเงิน
ครับ
ที่โรงตรงนั้นปัจจุบันเนี้ย
มายายยายวัน
มัน นั่นนะใช่เลยปัจจุบันนี้มันจะเป็นสะพาน
ยายวันยายวัน ครับ
แล้วก็จะเห็นซากอยู่นิดหน่อย
ครับ
ถัดเลยไปเป็นโรงพยาบาลธนบุรีแล้วก็มีวัดละครธรรม
ครับ
เรื่องราวต่างๆมันก็จะมีอันนี้หมด
ครับ
อยู่เกิดอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะฉะนั้นทุกวันพระผมก็จะเข้าไปกับน้าผมก็ไปหาท่านเจ้าคุณ
ครับ
ไอ้ตรงที่เลี้ยงเต่าที่ขุดระฆังได้แล้วไว้ที่วัดพระแก้วตรงนั้นน่ะ
ครับ
เนี่ยผมก็ไปนั่งคุยนั่งเราเป็นเด็กเราก็เอาผักบุ้งไปเลี้ยงเต่า
ครับ
แล้วทุกครั้งที่ไปเลยเนี่ยท่านเจ้าคุณท่านก็จะให้พระสมเด็จทุกครั้ง
ครับ
เก่ามั่งใหม่บ้างสำหรับเด็กเรา
ครับ ครับ
แต่ที่เก่าหรือว่าที่ใหม่ที่สุดเลยเนี่ยไอ้พระที่จะเล่นอะไรนะไอ้ประเภทสมเด็จร้อยปงร้อยปีเนี่ยถือว่าเป็นพระใหม่
ไม่ไม่ไม่ได้ภูมิใจตอนนั้น
ใหม่จริงๆเออเราก็ต้องการที่พระเก่ากว่านั้น
<laughs> ไม่กิ๊กเลย ลูกนี้เก็บไว้ขอมาสักลังหนึ่งก็ได้ <laughs> ร้อยปีวัดระฆัง
มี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 เยอะมีมีมีใช่ไหม เนี่ยก็โอเคก็ก็เอามาไอ้ร้อยปีนี่ถือว่าเป็นพระใหม่
ผมไม่อยากได้
ไม่อยากได้
อยากได้มากกว่าอื่น
วันนั้นที่รอบโบสถ์เนี่ยนะมันไม่ได้ปูด้วย หินอ่อนหินแกรนิตนะ
ครับ
มันเป็นทราย
ครับ
รอบโบสถ์วัดระฆังเนี่ยมันเป็นทราย
ครับ
เวลาไปอ่านี่วันลอยกระทงเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะมีการอะไรเนี่ย
ทรายเข้าวัด
ขนทรายเข้าวัดไอ้ตอนขนทรายเข้าวัดเนี่ยเราไปก่อพระเจดีย์ทรายอยู่ข้างวัดข้างโบสถ์คือถ้าเกิดคิด